ยุคสมัยที่บารอกะห์ที่สุด ยุคสมัยที่ประทานอัลกุรอาน ยุคสมัยที่มีความเจริญที่สุดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกคอยรุนกุรูนกอรนี ยุคสมัยที่ดีที่สุดคือยุคของฉันนี่เนี่ยฉันมีชีวิตอยู่กับพวกท่านซอฮาบะห์เนี่ยเป็นยุคที่ดีที่สุดเลยจำจำเริญที่สุดแต่นบีพูดเรื่องดุนยามากที่สุดเพราะอะไรครับ เพราะว่ามนุษย์เราอย่างพวกเราเนี่ยพร้อมที่จะหลงไหลพร้อมที่จะคลั่งไคล้พร้อมที่จะจมมืดพร้อมที่จะดื่มด่ำกับชีวิตในดุนยานี้อย่าง ตลอดเวลาและทุกวินาทีด้วย ด้วยเหตุนี้เองนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยพูดกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ได้อธิบายชีวิตในดุนยาบอกว่า เหมือนกับคนคนหนึ่งนะครับ ที่เขาเนี่ยเดินทางอยู่ในท้องในท้องทะเลที่กว้างใหญ่ หลังจากนั้นเขาเจอร่มไม้ เขาก็เดินพักที่ร่มไม้นั้นก็คือไปพักที่ร่มไม้ดังกล่าว แล้วหลังจากนั้นเมื่อแดดเนี่ยนะครับเปลี่ยนทิศเนี่ยร่มไม้ดังกล่าวเนี่ยที่มันเคยเคยเป็นร่มไม้ให้ได้เนี่ยมันก็จะหายไป เขาเองก็จะเดินทางต่อไป นั่นคือชีวิตในดุนยา ท่านนบีเคยสอนซอฮาบะห์บอกว่าถ้าจะเปรียบเทียบดุนยาถ้ามันมีค่าจริงๆนะนบีบอกว่าถ้าหากว่าดุนยานี้ชีวิตในคือโลกเนี่ยกับความกว้างใหญ่ทรัพย์สินอันมากมายความสุขความสนานความความสะดวกสบายทั้งหลายที่เกิดขึ้นในดุนยานี้ถ้ามีค่าในสายตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วล่ะก็ ถ้ามันมีค่าณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วล่ะก็ บุคคลที่ปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราเรียกว่ากาเฟรนี่นะครับจะไม่ได้ดื่มน้ำแม้สักอึกเดียวจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้ามีขนาดเท่ากับจานะฮินบะอูดะ คำว่าจานะฮินบะอูดะคือปีกข้างหนึ่งของริ้นนะครับซึ่งไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าต้องเอากล้องจุลทรรศน์นี่ขยายนะครับปีกของริ้นเพราะอะไรครับไม่สามารถที่จะเห็นได้ไม่รู้ว่าปีกมันอยู่ข้างไหนมันบินยังไงมันขยับแบบไหนไม่รู้นั่นแหละถ้าหากมันมีขนาดมีค่าเท่ากับเจนะฮินบะอูดะเท่ากับปีกของริ้นนะครับกาเฟรทั้งหลายจะไม่ได้ดื่มน้ำสักเดียวจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แสดงว่าดุนยานี้ มันไม่มีค่าอันใดครับพี่น้อง มันไม่มีคุณค่าใดๆสำหรับคนที่ไม่รู้จักคุณค่าของมัน ว่าเขาจะต้องมีชีวิตดำรงชีวิตอยู่ในอย่างไรในดุนยา เพราะฉะนั้นตรงนี้เองท่านนบีจึงเปรียบเทียบสอนซอฮาบะห์มากมาย ครั้งหนึ่งเดินอยู่ในตลาดครับพี่น้อง ไปเจอสัตว์ชนิดหนึ่ง อาจจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆเป็นแมวเป็นหนูเป็นไก่เป็นเป็นหนูอะนะตัวหนึ่งตายอยู่ครับเป็นซากสัตว์หูก็ขาด ทำยังไงครับท่านนบีหยิบหนูตัวนั้นหรือหยิบสัตว์ตัวนั้นที่ตายเนี่ยนะครับหยิบขึ้นมาครับแล้วก็บอกกับซอฮาบะห์ทั้งหลายบอกว่าท่านพอจะซื้อไอ้สัตว์ตายซากสัตว์ตัวนี้สักหนึ่งดิรฮัมไหม ซอฮาบะห์ทั้งหลายบอกว่าผมจะซื้อทำไมครับนบี ตอนมันมีชีวิตถ้าให้ถ้านบีมาขายผมก็ไม่ซื้อเพราะสัตว์ชนิดนี้มันไม่ใช่สัตว์ที่มันควรจะต้องเอามาประคบประหงมเอามาดูแลอะไรแล้วก็กินไม่ได้ด้วยเป็นสัตว์น่ารังเกียจด้วย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนั่นแหละดุนยา นั่นแหละดุนยา คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเป็นสิ่งที่น่าขยะแขยงแต่มนุษย์ก็พร้อมจะมอบชีวิตทั้งหมดให้กับมัน มนุษย์ทั้งมนุษย์ที่ไม่รู้อะนะไม่รู้จักคำว่าคุณค่าและเขามาอยู่เพื่ออะไรยังไม่มีเป้าหมายนี่นะครับพร้อมที่จะมอบชีวิตทั้งหมดให้กับดุนยา เพราะฉะนั้นตรงนี้เองท่านนบีจึงเปรียบเทียบคำว่าดุนยาหลายเรื่อง ครั้งหนึ่งนะครับท่านนบีใช้นิ้วของท่านเนี่ยนะครับจุ่มลงไปในน้ำแก้วหนึ่ง นะครับแล้วท่านนบีก็ดึงนิ้วออกมาแล้วก็บอกกับซอฮาบะห์บอกว่า นี่แหละชีวิตในดุนยา มันไม่มีอะไรเลยนอกจากอะไรครับนอกจากสิ่งที่ติดมาจากนิ้วของท่านที่ท่านดึงขึ้นมาจากน้ำแก้วนี้นั่นแหละ แป๊บเดียวเองครับพี่น้องไอ้น้ำแก้วดังกล่าวที่มันติดนิ้วที่มันติดจากนิ้วเราเนี่ยมันก็แห้งไปหายไปนี่คือชีวิตในดุนยา